ท่านผู้ชมครับ อันนี้อีกช็อตหนึ่งนะครับในการเลี้ยงไส้เดือนที่เราจะใช้อาหารเสริม ตอนนี้ทั้งคุณครูแดนที่อยู่ใกล้ๆผมเนี่ยแล้วก็ครูต้อม ก็กำลัง เก็บผักนะก็อันนี้คือคะน้าเม็กซิโกครับหรือผักไชยา นะเสร็จแล้วเราก็จะเก็บ ตอนนี้ ครูกบกำลังตามมาเนาะ เข้ามานี้ลูกเข้ามานี้ เอาไปทำอะไรครับตรงนี้เอาไปเป็นอาหารเสริมไส้เดือน ในในกรณีที่เราเลี้ยงไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เนี่ยเพราะนั้นคะน้าเม็กซิโกปลูกไว้เถอะครับถ้าเราไม่กินเราก็ให้ไส้เดือนกิน เพราะว่าผักพวกนี้มันจะย่อยง่าย แล้วพอไปลง เเลี้ยงไส้เดือนเนี่ย ประมาณ ยี่สิบวันมันก็กินหมดแล้วนะครับ หรือว่าก็อย่างช้าก็ไม่เกินสามสิบวันก็จะกินหมดแล้วนะ แต่ถ้าเราเลี้ยงเ, เพื่อที่จะเอามูลเร็วๆเราก็อย่าเอาไปใส่เนาะ สิบวันสิบห้าวันนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วแต่ว่าถ้ามีตรงนี้ก็อาจจะเสียเวลานิดนึง ก็จะใช้เวลานิดนึงแต่ว่าตรงนี้จะดีอย่างที่ว่าพอมีอาหารเสริมมาไส้เดือนก็จะตัวโต ถ้าเราทำทำได้ระยะเวลานะครับ คือพอได้ระยะเวลาเรากวาดอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าเราปล่อยให้ ให้ไส้เดือนกินจนหมดเลยทิ้งไว้นานเนี่ย ไส้เดือนตัวใหญ่ๆก็จะตายแหละทีเนี้ยเพราะมันไม่มีอาหารก็เดี๋ยวจะลูกเขาขึ้นมา ฉะนั้นเวลาเราเลี้ยงเราอยากได้ตัวโตเราก็ต้องกำหนดเวลาให้ได้การเลี้ยงไส้เดือนเราไม่ต้องดูตลอดเวลานะครับเพียงแต่ว่าเราเราจัด จัดระบบของเราให้ได้นะอย่างผมเนี่ยนะผมก็ไปโน่นไปนี่อยู่ตลอด กลับมาไส้เดือนเขาก็อยู่นะเขาไม่ได้ร้องกินเหมือนเป็ดเหมือนไก่ แต่เราต้องต้องรู้จัก ทักษะชีวิตของเขาวิถีชีวิตของเขา แล้วเราก็จะเราก็เรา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 ก็จะทำได้อย่างง่ายนะครับ เพราะนั้นก็อยากจะเรียนกับท่านผู้ชมนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยท่านผอวิจิตรก็ให้น้องๆมา ชุดหนึ่งก็ลงภาคสนามหนุนไปดูมะนงมะนาวอะไรว่าไป นะท่อไหนที่มันใช้อยู่ได้อยู่ก็ขนออกมาเพื่อจะใช้ประโยชน์ต่อไป แต่หลักๆก็คือมามาลงภาคปฏิบัติจริงนะครับ เพราะว่าโรงเรียนเราเป็นเป็นโรงเรียนประจำเป็นโรงเรียนที่ต้องให้เด็กหูหนวกเราเด็กกลุ่มปัญญาอ่อนเราได้เรียนรู้เพื่อจะนำไปใช้ในทักษะชีวิตของพวกเขานะครับ ก็ขอบคุณท่านผอวิจิตรท่านรองแล้วก็ทุก ทุกส่วนนะครับที่ให้ทีมงานมานำโดย คุณครูชัยชุมพลนะครับ แล้วก็ น้องมนัสขับรถมาโอเคนะครับ วันนี้เราได้อาหารเสริมแล้วเราจะไปทำอะไรต่อไปเรา ติดตามตอนตอนต่อไปนะครับเอาเราจบแล้วครับคลิปนี้ขอบคุณครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มสวัสดีครับ